สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milinyada Channel วันนี้นะคะเราจะมาดำน้ำดูปะการังกันแต่ว่าต้องถึงพรุ่งนี้ก่อนนะวันนี้นะคะเราจะมากินข้าวตอนเย็นกันนะคะแล้วพรุ่งนี้เราถึงจะไปดำน้ำนะคะเราเจอทะเลด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะมิลินก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมเลิกเปลี่ยนเสื้อนอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะไปเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมากินข้าวกันแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะได้ไปดำน้ำนะคะมีเพื่อนที่ทำงานของแม่เรามาด้วยนะคะเรามากับเพื่อนที่ทำงานแม่นะคะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้อาหารมาแล้วนะคะเมื่อกี้มิลินไปตักมาเองนะคะเดี๋ยวพอเรากินเสร็จนะคะเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่รถตู้กันเลยนะคะไปเลยตอนนี้นะคะมิลินก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเรากินขนมปังไข่ดาวแล้วก็กินโอวัลตินด้วย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่รถตู้กันเลยนะคะไปเลยตอนนี้รถตู้ก็มาแล้วนะคะเราไปเจอกันที่ทะเลเลยไปเลยตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เรานั่งเรือกันเลยไปเลยตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูตอนเราขึ้นเรือกันเลยนะไปเลยตอนนี้เราก็ขึ้นรถกันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงท่าเรือกันแล้วไหนส่องไปดูน้ำหน่อยส่องไปดู นี่เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนะ ตอนนี้เราก็ดำน้ำเสร็จกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องเลยนะคะโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมกันแล้วนะคะโอเคค่ะถ้าใครนะคะอยากดูคลิปแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บุย บ๊ายบาย